ในวันที่ 26 กันยายน 2566 นางเอกอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง หรืออ๋อมแอ๋มละไมแสงทอง ได้เผยภาพรถพุ่งชนข้างทางและตกลงไปในน้ำ โดยเจ้าตัวต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล พร้อมระบุข้อความไว้ว่า หนูขอโทษ หนูกลับไม่ถึงบ้าน หนูหลับใน แต่ยังโชคดี ตื่นมาเห็นต้นไม้หักหลบทัน ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ เห็นต้นไม้หักหลบทัน ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ โดยมีแฟน ๆ ต่างตกอกตกใจกันยกใหญ่ และเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้ปลอดภัย พร้อมปลอบใจนางเอกอ๋อมแอมอย่างคอมเมนต์ที่ว่า ขวัญเอ๋ยขวัญมาน้องอ๋อมแอม เป็นกำลังใจให้นางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง บุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยแล้ว อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โชคดีที่น้องปลอดภัย ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนาง
บีม
ลุยครับ
ลุยแล้วว่ากันซ้อมบ่กี้นั่นเปล่ามาดึกเอาช่วงท้ายๆเนาะซ้อมกันโซ่เป็นโซ่ไตเออเราเหตุการณ์ในฟังนี่ก่อนเป็นยังไงก่อน
เละวันนี้มานั่งนี่ภาพประกอบ
เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ผู้หนึ่ง
ผู้ขับรถผู้ไปน้ำกัน
ผู้หนึ่งรับอาปากกระวออยู่
แทนที่ผู้นี้สิเป็นผู้ขับรถเนาะผู้นี้ขับรถบ่เป็นพี่น้อง
เหมือนพ่อๆกัน
พอๆกัน
จอด
เออ
นอนสามรอบค่ะบอส ก่อนจะมาถึงบ้าน
หนูอะ
เมื่อคืนนี่พี่น้องครับเฮาเรียนอยู่อำเภอกมลาไสย
แม่นค่ะ
ตอนนี้เรียนแล้วก็คือเจ้าภาพ ดึกๆเลยทักมาทักพันสอบมาว่า น่าจะยกเลิก เพราะว่าด้วยฝนตก อืม
ยกเลิกงานสุรินทร์
ยกเลิกงานสุรินทร์
วันนี้นะคะ
ครับปกติขึ้นเหนียวสิอยู่สุรินทร์ครับ
แม่นค่ะ
ก็เลยว่ายกเลิก
แล้วที่จริงอ่าหนูจะเดินทางต่อถ้าเกิดว่าไปสุรินทร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอ่าผู้จัดการพี่ฝ้ายเป็นคนขับให้
ผู้จัดการพี่ฝ้ายจะเป็นคนขับ
อ๋อ
ที่จริงหนูจะไม่ได้ขับเอง
รถให้
บอกกันว่าปกติก็คือ ผู้จัดการฝ่ายนี่สิสิเป็นผู้ขับรถเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่นค่ะ ให้เพื่อนขับให้
มื้อนี้
เวลาเดิน
อืมไปนำกันทุกเทสิเป็นผู้จัดการฝ่าย
ตามจริง
แม่นค่ะ
นะ
ค่ะเริ่มวันนี้วันแรกเลยที่คุยกัน
อ๋อ
ไปนอนบ้านก็ได้มื้ออื่นจั่งเดินทางกันไปเตรียมลงกรุงเทพ
ก็เลยแยกย้ายกันบัดนี้
หนูก็เลยขับเอง
อืม
แต่แต่ทุกครั้งที่ขับก็ไม่เคยเป็นแบบนี้อะค่ะ
นั่น
มัน
นี่แหล้วเดี๋ยวความเป็นห่วง
มันเสี้ยววินาที
มันเร็วมาก
เลยสิเตือนตลอดช่วงปิดวงมันแฮงหมอลำจังซี้
ค่ะ แล้ว
เห็นแตะผู้อื่นนะ
ยังบ่อยากให้ขับเองเลยแม่น
ใครอยู่แต่ขวางบ่เป็นหยัง
ผม
แล้วแล้ว
ปานใด
ยังเงิดอยู่เด้ขนาดผมไอ้ผมผมก็ยัง ผมเงิดไหมลำสอดแจงสิเหรอครับรถต่อนี่แหมว
โอ้ย
ตั้งแต่ลำซื่อๆกับไปแห้งเลยแต่อดหลับอดนอนให้ไปอดหลับอดนอนสอดแจงซื่อๆนี่ก็เมื่อยไปแห้งแล้วบัดนี้ไปขับรถต่ออีกยามเว้นนี่ก็บอกพยายามอธิบายให้เข้าใจอยู่ว่า เวลามันพลาดขึ้นมาแล้วมันเอาเอาขึ้นบ่ได้เด้คนเราเวลาช็อตดาวน์มากนี่ นั่นแหละอันนี้สาระอุปเข้ามาอุบัติเหตุเนาะตั้งแต่เจ้าของนี่ร่างกายก็ก็เซฟสุดๆอยู่แต่ว่าก็อันเลี้ยงรับนอนเนี่ยก็คือกันนี่ก็ได้
ตอน แต่ตอนมันลงคือหนูบ่รู้ตัวเลยค่ะ
นั่น
มารู้ตัวอีกทีตอนจะชนต้นไม้
โอ
เหมือนมี มีแนวมาปลุ้ก มีแนวมาแบบ มา
คือรถหยุดแม่นเหรอ
บ่หยุดค่ะพ่อ
รถหยุดไป
รถรถรถมันสไลด์มาเลยค่ะ
รถมา รถมาแรงมาก หนูคิดว่าตอนที่หนูหลับ
รถมาแรง
หนูน่าจะเหยียบคันเร่งเพิ่ม เพราะว่าหนูดูจากทางลงแบบ แบบอันนี้แรงนะคะสไลด์
สไลด์ยาวเลย
อ๋อ
ลงมา แล้วสไลด์มาเพื่อที่จะมาชนต้นไม้โดยตรงเลยค่ะ ถ้าเบิ่งจากเส้นทาง ทีนี้พอมาฮอดต้นไม้ หนูตื่นขึ้นแหมค่ะ แล้วเห็นต้นไม้ก็เลยหัก หักออกทางขวา มันก็เลยพุ่งไปลงน้ำลงคลอง พอลงคลองเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็เลยมองหน้ากับเจเล่ เจเล่ลงไปรถจะจมน้ำ สติแตกมากตอนนั้น ก็เลยพากันโดดลงจากรถค่ะ คือแบบ ตกใจมากว่า โอ้ อันนี้เราอุบัติเหตุแล้วนี่ เสี้ยววินาทีเนาะ
คน คนก็แล่นมา
แต่มันโชคดีตรงที่มันบ่ชนต้นไม้
เหตุเกิดอยู่บ้านหยังก่อแถว
แถวลงอวนค่ะ แถวบ้าน บ้านหนองผักแว่นค่ะ อำเภอชื่นชมค่ะ
อืม
มันแยกออกมาจากเชียงยืนค่ะ
อืม
ใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหมพ่อ อีกสิบกว่าโลหนึ่ง แป๊บ แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
แล้วเจเล่ระหว่างนั้นก็นอน
อีกสิบกว่าโลหนึ่งหลับหลับบ่รู้เรื่องเลย
หนูบ่รู้ตัวเลยค่ะ ทั้ง ๆ ที่หนูก็เปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงมา เพราะว่าหนูรู้ว่าหนูน่ะง่วง เริ่มมีอาการแบบตาปรือแล้วแบบอยากนอน
อ่า
ก็เลยแบบ อะ อีกนิดเดียวสิฮอดบ้าน
ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์และเป็นวิทยาทานนำกันพี่น้องครับ
ค่ะ ถือว่าเป็น เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับหนูแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยในชีวิตนะคะ
ขณะว่าฮู้จักว่าเจ้าของสิง่วงอยู่แต่ว่าเขาเปิดเพลงฟังมาเรื่อยๆเปิดเพลงร้องแล้ว
แม่นแม่นค่ะแล้วก่อนหน้าที่
ค่ะ
ที่ ที่จะมาถึงบ้านหนองผักแว่นเนี่ย หนูนอนข้างทางมาสามรอบ
โอ
น้องก็น้อนหลับข้างข้าง หนูก็
มันก็บ่ไกลปานใดเด้จากกรมรา
หนูก็จอดนอน
ไม่ไม่ไกล
สิน
ไม่ไกล
ค่ะ
กรมกรมราไสย
มากค่ะประมาณ
บอส
กาฬสินธุ์
ชั่วโมงเศษ ๆ น่ะค่ะ
อ๋อสันขับมาแท้ๆเส้นตรงที่เดียวก็ชั่วโมงเศษๆมานี่แต่ว่าเจ้าของง่วงก็เลยจอด
แม่นจ้ะ แต่ทีนี้ ง่วง ง่วงแล้วก็จอด แล้วก็พัก แล้วก็จอด แล้วก็พัก ประมาณสามเทื่อ
โอ
หนูคือหนูรู้ว่ามันเหมือนไม่ไหวอะค่ะ
้ แต่ก็ยังมาเกิดอุบัติเหตุจนได้
ค่ะ ทีนี้พอมาเบิ่งกิโลแล้ว อีกสิบกว่าโลก็ถึงบ้านแล้ว ก็เลยแบบ อะ ฝืนเอา นี่แหละหนูตัดสินใจ คือตัดสินใจผิดพลาดตรงที่แบบฝืน ทั้ง ๆ ที่รู้ว่า ตัวเองเหมือน เหมือนมันพร้อมที่จะชัตดาวน์แล้วน่ะค่ะ
นี่แหล้วถ้าไม่มานั่งคุยอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นเจออยู่ในโรงพยาบาลจะเป็นยังไงเนี่ย
โอ้ ไม่อยากคิดภาพเลยค่ะ
โอ้
ไข้แน่
คันบ่ได้เจอ
นี่ก็คือสภาพรถคันที่น้องอ๋อมแอ๋มขับไปเกิดอุบัติเหตุนะคะเอ่อตอนนี้น้องอ๋อมแอ๋มก็ปลอดภัยแล้วก็มีเอ่อบาดเจ็บตามร่างกายคือมีการเจ็บปวดตามร่างกายแถวๆบริเวณหน้าอกแล้วก็ศีรษะนะคะ แต่ก็ปลอดภัยแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ น้องอ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ ฝาก FC เป็นกำลังใจให้กับน้องอ๋อมแอมด้วยนะคะ เธอปลอดภัยแล้วจากอุบัติเหตุ หลับในนะคะพี่น้อง
ซ้อมกันสู้เป็นสู้ตายเออเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยก่อนเป็นยังไงก่อน
เละ วันนี้ว่าท่านมีภาพประกอบ
ผู้ขับรถผู้ไปน้ำกัน
ผู้หนึ่งรับ
แท้ที่ผู้นี้สิเป็นผู้ขับรถเนาะผู้นี้ขับรถบ่เป็นพี่น้อง
เมื่อยพ่อๆกัน
พอ ๆ กัน
จอดนอนสามรอบค่ะบอส ก่อนจะมาถึงบ้าน
หนู